สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ วันนี้นกเอาซิ่นอ่า ทอยกลายไหมแกมฝ้ายทั้งผืนมาให้ชมนะคะสามเฉดสีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ ลักษณะของตัวนี้นะคะ พิเศษก็คือ เป็นงานไหมแกมฝ้ายทั้งผืนถึงจะเป็นงานทอยก แต่ด้วยความที่เป็นไหมเป็นไหมจุนนะคะ หรือไหมแท้ค่ะ หัวก็จะออกสีนี่ค่ะ สีแดงเข้มๆแบบนี้ค่ะ แดงนี่ค่ะ และตัวนี้ เป็นลายมุกขาเปียค่ะนี่ค่ะ ก็ นี่ค่ะ จะพุ่งด้วยไหมสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ น้องก็จะสีเข้มๆนิดนึงค่ะ ก็ด้วยพื้นที่เป็นสีเปลือกมังคุดนะคะ เป็นฝ้ายเปลือกมังคุดนะคะ แล้วก็ยกลายด้วยสี สีเปลือกมังคุดกับสีส้มอิฐนะคะ สีส้มอิฐนะคะ แล้วก็ พุ่งด้วยไหมสีชมพูอ่อนค่ะ น้องก็จะมีความเป็นสีชมพูอ่อนๆอ่ะนี่ค่ะ นกอยากให้เห็นลายใกล้ๆชัดๆนะคะ นี่ค่ะ เวลา ซิ่นอันนี้นะคะ เวลาถ่ายรูปนะคะ เวลาต่างมิติต่างมุมมองสีของน้องก็จะเปลี่ยนไปค่ะ อันนี้เชิงก็จะเป็นยกสีชมพูนะคะ เนี่ยค่ะ สีจริงจะประมาณนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้สีชมพูอ่าเชิงเป็นลายมนสิบหกนะคะ อันนี้เชิงก็เป็นงานไหมนะคะ เชิงเป็นงานยกลายด้วยไหมสีชมพูอ่อนที่เอามาใช้พุ่งกับตัวนี้ค่ะ ใส่แล้วผืนนี้ เนี่ยเห็นไหมคะ เขาก็จะมีความเงาเงาเนี่ยค่ะ พอต่างมิติซิ่นก็จะมีอ่าสีที่แตกต่างกันเวลาใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เนี่ย นกให้ดู งานนี้ก็จะเป็นงานทอยากนิดนึงนะคะ ซึ่งตัวเขาเองอ่ะเป็นซิ่นมุก มุกชะไม้นะคะ ก็คือสองลาย แล้วก็สองเฉดสีในตัวซิ่นเดียวกัน น้องก็จะมีงานการทอยากนิดนึงนี่ค่ะ เวลาเจอแสงต้องแสงเขาก็จะมี มุมที่แตกต่างกันเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ผืนแรกนะคะ อันนี้โทนออกชมพูค่ะ อ่ะผืนที่สองอันนี้ก็จะอมเขียวนิดๆนะคะ มองไกลๆน้องก็จะออกลักษณะนี้ค่ะนี่ค่ะนกให้ดู อันนี้พุ่งด้วย พุ่งด้วยไหมสีเหลืองนะคะ สีเหลืองทองของเชิงซิ่น สี นี่ค่ะ อันนี้เป็นไหมจุนเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ เป็นสีแบบนี้เลยค่ะที่เอาไปพุ่ง ก็ทำให้ซิ่นเกิดมิติที่มีความเหลือบเงางามค่ะ นี่ค่ะ อยากให้ได้สัมผัสค่ะผืนนี้ งานนี้คือเป็นงานทอมืออีกอย่างหนึ่งที่บ้านเราที่ทำใหม่นะคะ ซึ่งราคาก็จะถูกกว่างานที่เป็นงานจก มือหรือจกขนเม่นนะคะได้งานไหมแต่ราคาประหยัดกว่าค่ะนี่ค่ะ สวยๆแบบนี้ แล้วผ้าผืนนี้นะคะไม่ต้องปูกาวก็ใส่ได้เลยค่ะเพราะว่าจะมีความหนาพิเศษเนื่องจากเป็นการทอยกลายที่ อ่ามีสองลายความหนาของซิ่นก็ ใส่ได้เลยค่ะไม่ได้หนามากนะคะแต่ว่าคือ หนากว่าอ่างานฝ้ายปกติบ้านเราค่ะนี่ค่ะ ใครชอบผืนไหนก็ทักได้นะคะอันนี้ผืนสองที่นกมาให้ดูค่ะ อ่าผืนที่สามนะคะผืนที่สามก็ออกโทนสีเขียวค่ะ อันนี้เป็นพุ่งไหมสีเขียวนะคะอ่าอันนี้นี่ค่ะนกให้ดูเป็นลายอ่า ลายขาเปียนะคะหรือคล้ายๆกับตัว X ค่ะ นกให้ดูใกล้ๆนะคะ หัว เชิงก็ยกด้วยไหมนะคะอันนี้ก็เชิงยกไหมเป็นไหมจุนไหมแท้ค่ะซึ่งไหมอันนี้จะมีความนุ่ม นุ่มมือนะคะ นกให้ดูเชิงอันนี้จะเป็นเชิงลายน้ำอ่างค่ะสองผืนเมื่อกี้จะเป็นเชิงลายมนสิบหกนะคะอันนี้น้ำอ่างใส่แล้วสวยๆแบบที่เห็นเลยค่ะ งานทอมือแท้นะคะไม่ต้องกลัวว่าอ่า ผ้าจะเละนะคะเมื่อใส่ไปนานๆผ้าไม่เละค่ะยิ่งซักก็จะยิ่งนิ่มนะคะยิ่งนุ่มค่ะแต่ไม่เละแน่นอนค่ะอันนี้รับประกันค่ะสามารถใส่ได้ทนนานค่ะอันนี้ผืนที่สามนะคะใครสนใจก็สามารถทักได้ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองนะคะสุโขทัยค่ะนี่ค่ะ จะเอามาเทียบสามสีให้ชมเลยค่ะ อันนี้เขียวอันนี้ออกโทนชมพูค่ะ แล้วอันนี้ก็ ออกโทนเหลืองค่ะเห็นไหมคะ เขียวเขียวเหลืองเหลืองสามเฉดสีค่ะสนใจผืนไหนทักทายได้ค่ะถ้าไงคลิปนี้ฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ